ไปดูเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่สหรัฐกันหน่อย เดี๋ยวเขาจะมีการเลือกประธานาธิบดีในช่วงพฤศจิกายนนี้แล้วด้วย
อืม อา
ล่าสุดเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์คุณผู้ชมครับ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐเดินหน้าเต็มกำลังเลยนะฮะ และล่าสุดมีการไปคว้าชัยชนะได้ใน 3 รัฐสำคัญด้วย เป็นตัวแทนของพรรคในการที่จะเตรียมลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะ โดยนายโดนัลด์ทรัมป์ครับมหาเศรษฐีนักธุรกิจวัย 77 ปีนะฮะที่เคยเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 เนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมครับก็เดินหน้ากวาดคะแนนชัยชนะนะฮะเลือกตั้งเพื่อเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเนี่ยในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยการเลือกตั้งขั้นต้นหรือว่า primary ในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมของพรรครีพับลิกันเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาทรัมป์นะฮะได้สามารถคว้าชัยเนี่ยในรัฐมิชิแกน มิสซูรี โอไฮโอนะครับรวมไปถึงโกยชัยชนะนะฮะมาตั้งแต่การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นรัฐไอโอวา นิวแฮมป์เชอร์นะครับเนวาดารวมไปถึงเกาะเวอร์จินเอง แล้วก็เซาท์แคโรไลนาด้วย ทีนี้คุณผู้ชมครับ รัฐมิชิแกนถือเป็นรัฐ swing state นะฮะที่เป็นสมรภูมิการเลือกตั้งที่สำคัญ เนื่องจากไม่ได้เป็นฐานเสียงของพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะทำให้ตอนนี้เนี่ยทรัมป์นะครับมีคะแนนเสียงข้างมากไปกว่า 100 คะแนนเสียงแล้ว และเขาต้องการคะแนนเสียงเนี่ยคือ 1,215 เสียงนะครับเพื่อที่จะได้รับการเสนอชื่อเนี่ยให้เป็นตัวแทนของพรรคอย่างพรรครีพับลิกันทีนี้คะแนนของทรัมป์เนี่ยคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะทิ้งห่างคู่แข่งเพียงคนเดียวของเขานะฮะที่เป็นตัวแทนพรรคก็คือนางนิกกี้เฮลลี่นะครับอดีตเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาติในวัย 52 ปี ซึ่งการชิงชัยนัดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีขึ้นก็คือวันอังคารที่ 5 มีนาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว หรือที่เรียกว่า Super Tuesday นะฮะโดยจะมีการเลือกตั้งขั้นต้นหรือว่า Primary เนี่ยใน 15 รัฐและ 1 ดินแดน ซึ่งถือว่ามากที่สุดในวันเดียว และหากทรัมป์เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะมาได้นะครับก็เท่ากับว่าเขานั้นจะได้เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครั้งนี้ถือว่าเดินหน้าหาเสียงแล้วก็เน้นเหมือนเดิมอะค่ะ คือเขาจะเน้นส่งผู้อพยพหลายคนกลับประเทศ ตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีก็จะเห็นว่ามีการส่งกลับประเทศเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มีการกวดขันของ immigration หนักมาก
หนักมาก
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกโจมตีมากที่สุดในรัฐบาลชุดปัจจุบันของโจไบเดนของเดโมแครตด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดศาลสูงสหรัฐก็ตกลงพิจารณาคำร้องขอชะลอการถูกดำเนินคดีโดนัลด์ทรัมป์คือมีคดีอยู่ด้วย
ครับ
ในช่วงที่เดินสายหาเสียงลงเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอีกครั้งหนึ่งก็เนี่ยถ้าดูจากแบบนี้แล้วเขาก็น่าจะเป็นตัวแทนของรีพับลิกันในการที่จะสมัครชิงชัยครั้งนี้ค่ะ
ครับผมนะฮะ